Here we go โซเช่มูรินโญ่นะครับเซ็นสัญญากับเฟเนบาเช่ในบทบาทหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของพวกเขา หลังจากบรรลุข้อตกลงทางวาจาในตอนเช้า ดีลตอนนี้นะได้เสร็จสิ้นและมีระยะเวลายาวไปถึงเดือนมิถุนายน 2026 สัญญา 2 ปีสำหรับ The Special One นี่คือการรายงานล่าสุดจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ โอ้โห ถือว่า อย่างเป็นทางการแล้วนะโซเช่มูรินโญ่เจ้านายเก่าของเราอ่ะก็ไปเฟเนบาเช่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้ก็ไม่รู้นะว่าเจ้าตัวนั้นจะอยากได้นักเตะเชลซีหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นลูกากงลูกากูอะไรแบบเนี้ยถ้าอยากได้ก็ซื้อเอาเชลซีตั้งไว้ 35 ล้านปอนด์ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนตัวถามว่าผมอยากได้ไหมมูรินโญ่ ยังไงก็อยากได้อยู่แล้ว ด้วยความที่เจ้าตัวนั้นมี DNA ความเป็นเชลซี พาแล้วได้แชมป์มากมายมหาศาล ความรู้สึกดีๆเก่าๆเนี่ยมันก็ยังอยู่ณปัจจุบันนี้ คิดถึงอะ คิดถึงจริงๆ ถึงแม้ว่าโอเครู้แหละว่าผลงานของมูรินโญ่เนี่ยที่ไปคุมหลายๆทีมมาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ดีไม่ได้พีคเท่ากับตอนที่คุมกับเชลซี แต่สิ่งที่มูรินโญ่มีรู้ไหมคืออะไร กลิ่นความเป็นผู้ชนะ สมมุตินะ เราเข้าชิงเนี่ยโอ้โห ความนิ่ง หรือแม้แต่มนต์ขลังอะในการคุมนักเตะในการคุมข้างสนามของมูรินโญ่อะไอ ความมี เขาเรียกว่าอะไรอะความมี เลือดผู้ชนะแบบเนี้ย ยังไงมันก็ต้องออร่าเปล่งปลั่งออกมาทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ก็นี่แหละคือเรื่องราวของมูรินโญ่นะครับ ก็เรียบร้อยนะก็ Here we go แล้วนะครับ ต่อมานะครับโอ้โหมากันเรื่องของที่ดาวรุ่งของเรานะครับ ก็อัลฟี่กิลฟิตนะครับอาจถูกยืมตัวไปเล่นแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้า ทั้งหมดเนี่ยยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะในการเจรจา ไม่ว่าจะเป็นเพสตันไม่ว่าจะเป็นแบ็กเบิร์นหรือแม้แต่ลีดเนี่ยต่างก็แสดงความสนใจเหมือนกัน และตอนนี้มันก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยนะกับมิลวอลหรือสวอนซีจนถึงปัจจุบันแต่ ทีมเพสตันแบ็กเบิร์นและลีดเนี่ยมีการพูดคุยกันแล้ว นี่คือการรายงานจากเบนเจคอบนะครับ ก็โอ้โหเชื่อถือได้นะ ส่วนตัวนะผมมองว่า อัลฟี่กิลฟิตเล่นแบ็คขวาของเราเนี่ยถามว่าได้โอกาสเยอะไหม ผมมองว่าได้โอกาสเยอะอะ หลังจากที่ไม่ว่าจะเป็นมาลูกุสโตไม่ว่าจะเป็นลีดเจมเนี่ยเจ็บกันบ่อยเจ็บสลับกัน แต่กุสโตเนี่ย หลักๆแล้วก็น่าจะยืนกับทีมเราบ่อยอยู่แล้วแต่วันไหนที่กุโต้ไม่ฟิตวันไหนที่กุโต้แบบลงเยอะเกินเนี่ยบางทีพอสนะครับก็เปลี่ยนเอากิลฟิตเนี่ยมาเล่นแบ็คขวาแทน ซึ่งพอกิลฟิตลงเนี่ยส่วนตัวนะผมมองว่า เห็นอย่างแรกเลยก็คือความขยันหนึ่งเลยอันนี้เห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นการวิ่งไล่บอลหรือแม้แต่การวิ่งเติมเกมรุกเนี่ยแต่ส่วนตัวนะที่ผมบอกผมไม่ได้บอกนะว่าผมเก่งกว่ากิลฟิตแต่ผมอยากจะแสดงความเห็นในมุมที่เราก็เป็นแฟนเชลซีเนาะ มุมที่กิลฟิตเนี่ยต้องไปแก้ก็คืออะไร หนึ่งเลยก็คือเวลาเติมเกมรุกไปเนี่ยไม่กล้าเปิด เปิดไปก็เปิดไม่ค่อยแม่นอ่ะคุณลองเทียบกับกูโต้นะกูโต้เนี่ยเปิดได้ลุ้นแล้วก็ได้แอสซิสต์ตั้งหลายจังหวะแต่พอกิลฟิตมาเล่นจริงๆเนี่ยเวลาเปิดเนี่ย ไม่ค่อยแม่นเปิดไม่ตรงบ้างหรือเปิดไปไม่มีลุ้นบ้างแล้วก็ เวลาการเล่น 1-2 กับเพื่อนเนี่ยตรงข้างๆสนามเนี่ยส่วนตัวนะผมมองว่าต้องไปเก็บเลเวลอีกเยอะความเข้าขากับเพื่อนหรือแม้แต่ทำที่1-2ปุ๊บตัวเองวิ่งไปเปิดไป cut back กลับมาเนี่ยมันไม่มีจุดๆนั้นผมยังไม่เห็นส่วนตัวนะผมมองว่า ถูกยืมตัวไปเล่นอ่ะดีแล้วหนึ่งเลยก็คือได้ไปเก็บเลเวล อันนี้คือหลักๆเลยที่คิวฟิตต้องเอานะแต่ไม่ว่าจะเป็นกายภาพไม่ว่าจะเป็นร่างกายเนี่ยกิลฟิตมีอยู่แล้วความแข็งแกร่งความแข็งแรงนะส่วนตัวผมมองว่าแบบนั้นนะครับก็ต้องไปเก็บเลเวลเอาประสบการณ์ก่อนละกันจะได้ กลับมาอีกทีก็น่าจะเก่งขึ้นกว่าเดิมอ่ะอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังให้กำลังใจอยู่เสมอนะสู้ๆนะครับ ต่อไปนะครับโอ้โหเป็นการรายงานจาก United Standard นะครับ MUFC หรือว่าสื่อของแมนยูนะครับก็แมนยูจะเอาชาโลบานะครับก็มี การติดต่อนะระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเอเย่นของเทรเวอร์ชาโลบา เขาอาจ จะอยากอยู่อังกฤษต่อแต่เชลซีเนี่ยก็พยายามที่จะปล่อยตัวเขาออกไปและเข้าใจว่าตอนนี้นะ เจ้าตัวไม่ได้ถูกประเมินค่าจากบอร์ดบริหารของเชลซีโอ้โหเอ้ยโคตรเจ็บไม่ได้ถูกประเมินค่า เฮ้ย ชาโลบาเนี่ยไอ้เหี้ยตอนเล่น นัดหลังๆเนี่ย มีเตโกซิวาที่เล่นดีสุดรองลงมาคือชาโลบานะชาโลบาเนี่ยเล่นดีกว่าบาเดชิลเล่นดีกว่าดีซาซี่ เล่นดีกว่านะ มีความเร็ว มีความนิ่งแล้วก็ลูกกลางอากาศเนี่ยโอเคเราอาจจะเห็นนะว่าหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมาตั้งแต่ยุคแลมพาร์ดอะไรพวกเนี้ยตั้งแต่ยุคทูเคิลอะ สิ่งที่เป็นปัญหาของชาโลบาก็คือลูกกลางอากาศเพราะว่าอะไร ชอบกะจังหวะเวลาโหม่งไม่ถูกจังหวะเวลาบอลลงอะไรประมาณนี้ชอบปล่อยบอลบ้างอะไรบ้างมันจะชอบผิดตรงนี้แหละ แต่พอมาฤดูกาลนี้เหมือน up level ขึ้นเว้ย ลูกกลางอากาศเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะเวลาชาโลบาพลาดไม่ค่อยปล่อยบอลแล้วก็ เวลาจะขึ้นเกมแต่ละทีเนี่ยผมมองว่าชาโลบาก็จ่ายบอลแม่นทำได้ดีอยู่นะไม่ค่อยเสียบอลแล้วก็เวลา เล่นเกมรับ ไม่ได้เข้าพวดเหมือนแต่ก่อนส่วนตัวผมมองว่าก็ยังน่าเชียร์อยู่ต่อนะเพราะว่านี่ก็คือคนที่เล่นดีรองจากเตโกซิวาส่วนตัวที่ผมมองนะครับก็อย่าเพิ่งไปเลยแต่ถ้าผมก็เข้าใจเชลซีนะว่าเชลซีเนี่ย ต้องการเงินเพราะว่าถ้าเราปล่อยชาโลบาได้เนี่ยมันก็จะเข้ากระเป๋าเลยเต็มๆไงเราไม่ต้องไปเสียตังค์ แล้วผมก็เข้าใจเชลซีเว้ยแต่อีกมุมนึงอ่ะเราก็ต้อง เห็นใจทีมเราบ้างเพราะว่าอะไร เพราะว่านี่ก็คือดาวรุ่งอ่ะ นี่ก็คือเด็กปั้นจากสโมสรน่ะถ้าคุณ ขายอะใครมันจะมาอยากเป็นดาวรุ่งของทีมเราวะเอาจริงไหมอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับก็ไม่รู้นะว่าจะตัดสินใจกันอย่างไรแต่ส่วนตัวผมใจผมอะ อยากให้ชโลบาอยู่ต่ออยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ฟอร์มก็กำลังมานะครับ มากันที่เรื่องเศร้าเรื่องราวของวิกเตอร์โอซิเมนนะครับก็รายงานล่าสุดเลยนะครับจากเทียร์หนึ่งนะฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับรายงานบอกว่าเชลซีตอนนี้เนี่ย ไม่มีความตั้งใจที่จะดึงวิกเตอร์โอซิเมนในตลาดซัมเมอร์นี้แนวคิดของเชลซีนั้นเนี่ยแตกต่างจากเรื่องของอายุและค่าตัวโอ้โหน่าจะเป็นความจริงแหละแต่ ผมมองว่าโอซิเมนก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นนะแต่เชลซีแม่งชอบแบบนักเตะอายุแบบ22อะไรแบบเนี้ย20 21 22อะไรแบบเนี้ยส่วนตัวมากกว่านั้นมึงก็ไม่เอาแล้วเหรอวะ แล้วก็ค่าตัวเนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วยเพราะว่าอะไรโอ้โหโอซิเมนน่าจะ130นู่นแหละ120 130นู่นแหละค่าตัวนะมหาศาลจริงๆแล้วซึ่งเชลซีเนี่ยก็อย่างที่คนรู้ดีนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ดีว่าตอนนี้เนี่ยเพดานค่าเหนื่อยเราก็เยอะมากๆแล้วอะ เพราะว่าเอาง่ายเชลซีต้องปล่อยคนอื่นออกก่อนอะถึงจะซื้อนักเตะคนอื่นเข้ามาได้ และโอซิเมนเนี่ยฤดูกาลนี้ผมมองว่าเจ็บบ่อยด้วยนี่คืออีกหนึ่งปัญหาที่เชลซีนั้นน่าจะไม่สนใจเพราะว่า เรื่องของปัญหาการบาดเจ็บยิ่งมาทีมเรานะโอ้โหจากลาเวียไม่เคยเจ็บยาว พอมาทีมเราเจ็บกันนาวไอ้เหี้ยไม่ว่าจะเป็นโฟฟาน่าไม่ว่าจะเป็นลาเวียลีดเจมก็เพิ่งหายกลับมานะเห็นไหม เบนชีวิลก็เพิ่งหายกลับมา หลายๆคนก็ยังเจ็บยาวกันอยู่ส่วนตัวผมมองว่าดีละที่เราไม่เสี่ยงและผมอยากให้ทุกคน ตัดสินใจกันว่าสมมุตินะ มี2ทางเลือก ทุกคนจะเอาใคร ระหว่างเบนจามินเซตโก้สูง195โอ้โหถือว่าสูงใช้ได้แล้วก็อายุเพิ่ง21ปี แล้วฤดูกาลนี้ยิงไปทั้งหมด21ประตู กับอีก4แอสซิสต์ส่วนโอซิเมนเนี่ยโอ้โหอายุ25ไงนี่แหละมันอาจจะเป็นเหตุผลก็ได้ที่เชลซีไม่เอาผมถึงบอกไงว่าเชลซีชอบนักเตะที่แบบ20 21 22อะไรประมาณเนี้ยมึงบ้าเปล่าวะไอ้เชี่ย โอซิเมนนะครับสูง185สูงเตี้ยกว่าเซตโก้ไป10กว่าเซนเลยนะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยยิงไปทั้งหมด18ลูกกับอีก4แอสซิสต์โอ้โหผมมองว่า ลูกยิงเนี่ยเซตโก้เยอะกว่าแต่ว่าแอสซิสต์เนี่ยเท่ากันเลยนะส่วนตัวผมมองว่าเซตโก้นั้นฟอร์มดีกว่าอาจจะเป็นที่ลีกก็ได้ใครจะไปรู้แต่ว่า เซตโก้น่าสนใจนะผมมองว่าด้วยรูปตัวรูปร่างส่วนสูงอะไรแบบเนี้ยสูงยาวเข่าดีแข็งแกร่ง มีความเร็ว และเวลาเล่นกับแอร์เบเลซิกเนี่ยเซตโก้นะครับผมมองว่าไม่ใช่กองหน้าที่ปักนะเป็นกองหน้าที่วิ่งคอยฉีกแต่ว่าคนละสไตล์กับแจ็คสันไม่ได้พาบอล ไปได้ดีเท่ากับแจ็คสันแต่เซตโก้เนี่ยมีความเก่งก็ตรงที่ว่าลูกเปิดโมงแล้วก็การจบสกอร์ที่เหนียวที่แบบที่คมอ่ะเอาง่ายเวลาเพื่อนเปิดมาแต่ทีนะมีลุ้นมากๆแล้วก็เวลาการลูกแบบ เพื่อนตบ cut back มาอย่างเงี้ย จะจบสกอร์เซตโก้ก็ทำได้ดี ส่วนโอซิเมนก็ทำได้ดีเหมือนกัน แต่ว่าฤดูกาลนี้เราก็ต้องยอมรับว่านาโปลีนั้น ฟอร์มตกจริงๆฟอร์มตกจริงๆ แล้วก็อาจจะทำให้นักเตะทั้งทีมเนี่ย ฟอร์มตกไปด้วย ส่วนตัวผมมองว่าใครก็ได้ แต่ถ้าพูดถึงอายุพูดถึงเรื่องค่าตัวแล้วก็พูดถึงฟอร์มณปัจจุบันเนี่ย แล้วก็พูดถึงข่าวที่โรมาโน่รายงานเมื่อกี้ผมมองว่าเซตโก้น่าสนใจกว่า ไม่รู้ว่าทุกคนคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะ แต่ถ้าเอามามันไม่เกิน100 ล้านอะเอามาเหอะกองหน้า ตอนนี้เราต้องการ กองหน้าที่จะมาแข่งกับมหาเทพแจ็คสันหวังของเราอะ มันต้องการแบบนี้เว้ยคนที่มาแข่งขันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเชลซีจะสนใจหรือเปล่าสำหรับเบนจามินเซตโก้นะครับก็รอดูข่าวแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย